สวัสดีจ้า ลูกอีสานกาญจนบุรีจ้า วันนี้ลูกอีสานสิพามาทำน้ำมะขามเปียกพร้อมดื่มนะจ้ะ น้ำมะขามก็เป็นน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพจ้ะ เป็นยาระบาย แก้ท้องผูก แก้ร้อนใน กระหายน้ำเนาะจ้ะ เป็นเมนูสมุนไพรที่ลูกอีสานทำดื่มประจำจ้ะ ทำใส่ตู้เย็นไว้ ทำใส่ตู้เย็นไว้ก็เก็บได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะจ้ะ เรามาเบิ่งกันเนาะจ้ะว่าส่วนผสมมีหยังแหน่เนาะ มีมะขามเปียกจ้ะ มะขามเปรี้ยวเนาะจ้ะ สองร้อยกรัม น้ำสะอาดเอาไว้สำหรับแช่มะขามเนาะจ้ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายแดง สองร้อยกรัมจ้ะ น้ำสะอาดสองลิตรครึ่งจ้ะ อันนี้ก็เป็นถุงชงชาเนาะจ้ะ แล้วก็ตะแกรงเอาไว้กรองเนาะจ้ะ ถ้าเราอยากได้เนื้อ เราก็กรองแต่ตะแกรงอย่างเดียวจ้ะ แต่คันเราอยากให้น้ำมันใส เราก็กรองด้วยถุงกรองชานำจ้ะ เรามาเบิ่งวิธีทำกันเนาะจ้ะ ว่าแบบใด เริ่มแรกเราก็เอามะขามเปียกมาแช่น้ำให้เปื่อยก่อนจ้ะ ลูกอีสานก็ได้นำมะขามเปียกแช่น้ำแล้วเนาะจ้ะ แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงให้มันเปื่อยจ้ะ แล้วเราก็ไปต้มน้ำให้มันเดือด เราก็เอาเนื้อมะขามลงไปต้มเลยจ้ะ ลูกอีสานแช่มะขามไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็เลยเอามาต้มใส่หม้อเลยจ้ะ ต้มให้เดือดจนเนื้อมะขามเปื่อยยุ่ยน่ะจ้ะ เราค่อยเอามากรอง กรองแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลนะจ้ะ น้ำมะขามเราก็เริ่มเดือดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ต้มให้เปื่อยๆเลยจ้ะ ให้เนื้อยุ่ยออกมาหลายๆ มันก็แล้วแต่คนชอบเด้อจ้ะ ลูกอีสานชอบเอาอั่นมะขามมาต้มเลยจ้ะ คันเราบ่เอาบ่เอาเนื้อมะขามมาต้มเราก็คั้นเอาแต่น้ำมันมาต้มก็ได้จ้ะ แต่ลูกอีสานนั่นว่าต้มให้มันเปื่อยๆไปกับน้ำเลย เนื้อมันสิได้ออกหลายๆ แต่ก่อนที่เราสิเอามะขามมาแช่น้ำเราก็ล้างทำความสะอาดก่อนเลยจ้ะพี่น้อง ล้างทำความสะอาดให้ดีๆสักสองน้ำก่อนแล้วเราค่อยเอามาแช่ แช่ให้เปื่อยๆยุ่ยๆแล้วเราก็เอามาต้มจ้ะ ต้มให้เปื่อยๆแล้วเราค่อยมากรองเนาะ น้ำมะขามนี่กินดีเด้อพี่น้อง ลูกอีสานกินประจำจ้ะ ต้มใส่ตู้เย็นไว้ ลูกอีสานชอบกินยามมื้อแลง กินแล้วกินเป็นยาระบายดีจ้ะ แก้ท้องผูก คันอากาศร้อนๆ เราก็ใส่น้ำแข็งกิน มันก็เย็นชื่นใจจ้ะ รสชาติมันสิออกเปรี้ยวๆ หวานๆจ้ะ รสชาตินี่เราก็ปรับเอาตามชอบได้เด้อจ้ะพี่น้อง คันพี่น้องมักเปรี้ยวมักหวานก็ปรับเอา ก็เพิ่มน้ำตาลลดน้ำตาล เพิ่มมะขามหรือว่าลดน้ำลงก็ได้จ้ะ แล้วแต่ว่าเราชอบรสชาติแบบใดเนาะ แต่สูตรนี้ลูกอีสานสิต้มกินประจำจ้ะ ลูกอีสานบ่มักหวานหลายจ้ะ ได้ต้มให้เปื่อยแล้วเราก็มากรองจ้ะ เป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพ เป็นยาระบายแก้ท้องผูกแก้ร้อนในกระหายน้ำ ชงดื่มเย็นชื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ เป็นน้ำมะขามน้ำสมุนไพรที่ลูกอีสานดื่มประจำจ้ะ แก้ท้องผูกดีมาก ดื่มยามมื้อแลงนี่เป็นยาระบายเลยพี่น้อง อ่า มะขามเราก็เริ่มสิเปื่อยแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้เนื้อมะขามก็เปื่อยดีแล้วจ้ะ เดี๋ยวลูกอีสานจะมากรองแล้วเด้อจ้ะ ลูกอีสานสิกรองสองเทื่อ กรองตะแกรงเทื่อหนึ่งแล้วก็กรองอันใส่ถุงชาเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ น้ำมันสิได้ใสๆ คันอันพี่น้องมักแบบเนื้อๆก็กรองตะแกรงอย่างเดียวจ้ะ ก็สิมีเนื้อปน แล้วแต่คนมักนะจ้ะ อ่า เดี๋ยวลูกอีสานสิกรองก่อนจ้ะ อันนี้ลูกอีสานกรองโดยตะแกรงอย่างเดียวนะจ้ะ มันก็สิมีเนื้อมะขามปนจ้ะ ถ้าพี่น้องมักแบบนี้ก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือได้เลยจ้ะ แต่คันมักน้ำใสๆก็กรองด้วยถุงชาจ้ะ เดี๋ยวลูกอีสานสิมากรองด้วยถุงชาให้เบิ่งเนาะจ้ะ เบิ่งพี่น้องกรองด้วยถุงชาน้ำใสแจ๋วเลยจ้ะ คันพี่น้องบ่ใส่ถุงชาก็ใส่อั่นผ้าขาวบางกรองก็ได้เด้อจ้ะ ถ้ามักกินเนื้อมันนำก็กรองแต่ตะแกรงก็พอจ้ะ บางหันนี่กรองเอาเนื้อออกบักหลายหนึ่งก็เป็นตาเสียดายอยู่ดอกจ้ะ เนื้อมันก็แฮ่งแต่ดีจ้ะ เป็นยาระบายดี เพราะว่ามะขามก็เป็นสมุนไพรมีประโยชน์เนาะจ้ะ ลูกลูกอีสานกรองเอาเนื้อออกเยอะแยะเลยจ้ะ เห็นบ่ เนื้อมะขามจ้ะ เอาเราก็มาใส่น้ำตาลเนาะจ้ะ น้ำตาลสองร้อยกรัม ใส่น้ำตาลใส่เกลือหนึ่งช้อนชาจ้ะ แล้วเราก็ไปต้มอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ เราก็คนให้น้ำตาลละลายเลยจ้ะพี่น้อง ต้องคนด้วยจ้ะ ถ้าบ่คนในน้ำตาลสิติดก้นหม้อจ้ะ ที่ลูกอีสานใส่น้ำตาลทรายแดงเพราะว่าอันสีน้ำมะขามเราก็สิได้สีสวยจ้ะ คันบ่มีน้ำตาลทรายแดงก็น้ำตาลทรายขาวก็ได้จ้ะ น้ำตาลทรายแดงมันก็สิหอมกว่าน้ำตาลทรายขาวและสีมันก็สิสวยกว่ากันจ้ะ น้ำใสเลยจ้ะ คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ชิมรสชาติตามที่พี่น้องต้องการนะจ้ะ มักรสจั่งใดก็เอารสจั่งซั้นล่ะจ้ะ ต้มให้เดือดสักครู่หนึ่งก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้น้ำมะขามเราก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าพี่น้องมักเปรี้ยวกะ ซ้ำนี่แหละค่ะกำลังดีจ้ะ แต่คันมักเปรี้ยวกว่านี้ก็เติมมะขามไปจ้ะ หรือไม่ก็ลดน้ำ ลดน้ำตาล แต่ถ้าเรามักหวานเราก็เติมน้ำตาลไปเด้อพี่น้อง ลองทำแล้วก็ชิมเบิ่งจ้ะ แต่ว่าลูกอีสานน่ะมักรสนี่จ้ะ เปรี้ยวนำหวานตามจ้ะ หวานหน่อย เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเย็นนะจ้ะ ตอนเย็นลูกอีสานสิกรอกใส่ขวดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้กินจ้ะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่ ตั้งให้มันเย็นก่อนจ้ะ น้ำมะขามน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องสิกินแบบใส่น้ำแข็งหรือบ่ใส่น้ำแข็งก็ได้เนาะจ้ะ ลูกอีสานเอามาเทใส่แก้วให้เบิ่งว่าสีสวยงามขนาดไหนจ้ะ สีสวยงามน้ำใสเลยเนาะพี่น้อง ลูกอีสานกรอกใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้กินเป็นเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ ลูกอีสานกินยามมื้อแลง ระบบขับถ่ายดีจ้ะ กินใส่น้ำแข็งก็กินได้จ้ะพี่น้องชื่นใจจ้ะ น่าทานบ่พี่น้อง เป็นตาดื่มเนาะ น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพแก้ร้อนในกระหายน้ำ เป็นยาระบายแก้ท้องผูกจ้ะ เป็นเครื่องดื่มติดตู้เย็นไว้ได้เลยจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลูกอีสานทำผิดทำถูกเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ลูกอีสานนำแน่เด้อจ้า แล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาติดตามรับชม สวัสดีค่ะ